ผมเลี้ยงอยู่แต่ผมบ่กล้ากินครับตะลิตนครับ
ตัวใหญ่บ่ล่ะอาจารย์
นะครับ
ตัวใหญ่บ่
ห้วยกับตัวใหญ่นี่เลยครับ
บ่ได้กินบ่ได้กิน
ผมก็ได้กินได้เอามาป่นอยู่สองสามเที่ยนี่ล่ะ เที่ยหนึ่งเจ้าของป่นเที่ยที่สองให้ผู้เฒ่าป่นนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ มาซ้อมดนตรีครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังรอ นักร้องนะครับต่อเพลงใหม่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตถ่าย YouTube นะครับ อาจารย์ยังก่อนครับอาจารย์
หลีครับ
อาจารย์หลีนะครับมาจากเพชรบูรณ์นี่เนาะ
มาจากเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์นะครับโอ้มาเสริมทัพเฮานะครับ สุดยอดนะครับอาจารย์ หลี
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยบ่ค่อยมีงานเล่นดนตรีหรอก ขึ้นไปกรีดยางอยู่เทิงเขา
ไปกรีดยางทั้งเขาสิครับ
ครับนอนอยู่ผู้เดียวอยู่ขนำผู้เดียวอยู่กระท่อมผู้เดียวมีอัน ไฟ โซลาร์เซลล์ บางปีที่แล้วนี่นะ มาปีนี้เฒ่าแก่เราก็สงสารเราก็เลยให้ย้ายลงไปข้างล่างแต่คือเก่าล่ะกลับมอไซค์ขึ้นไปกรีดยางของเขาคือเก่า
จังหวัดใดครับ
จังหวัดเลย
อำเภอ
อำเภอด่านซ้าย
อ๋อด้านซ้ายด้านซ้าย
บาดนี้ก็มาแต่ว่าบ่ทันได้บอกเพิ่นดอก พุ่นละ อีกจัก2-3มื้อจังสิโทรบอกเพิ่นว่าสิบ่มาแล้วสิบ่อยู่แล้ว คืออย่างที่กรีดไว้ก็ปล่อยเลยปล่อยให้คนข้าง
เธอมากับผัวเธอตัวกับอ้ายว่าโส
มาเล่นดนตรีดีกว่า
ม่วนก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
มันเป็นสิ่งที่ใจมัก
ครับครับ แต่ผมก็บ่ได้เล่นหลายปีแล้วเด้ ผมก็มา
2 ปีเนาะ
วังไลฟ์สดแม่นครับพร้อมกันพุ่นล่ะ
2 ปี
ครับก็เลยมาใหม่มาพ้อหมู่ใหม่ก็เลยมัน ตอนนี้ก็อยาก
เจอโควิดจังๆเลยอะ2 ปี
โอ้
แต่ว่าก็ช่วงระยะหลังๆก็ไปอยู่ไปกับแก่นนครแหน่วัฒนศิลป์แหน่ คือไปปีละงาน
ปีละงานเนาะอ๋อ
ปีละสองงาน
วัดวัฒนะ
วัดจนศิลป์
ครับอ๋อ
วัดจนศิลป์นี่คือหมอลำก็ ขออนุญาตบอกเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่า หมอลำมาขึ้นไหม
ครับครับ
หมอลำขึ้นไหม
แต่ว่ากับฟอร์มใหญ่
ครับ
นะครับอ๋อ
พอดีก็
ดีใจหลายนะครับ
มากับผัวเธอตัวกับอ้ายว่าโสดผัวเธอหูมันคงสิโกรธ
แค่เอื้อนก็เลยบ่ได้ไปเรียนหมอลำแล้วให้วัจนศิลป์
โทรมาหา
ก็เลยไปกรีดยางต่อนั่นแหละ
มันเป็นในเขาเอิ้นว่ารายได้ประจำเนาะครับเนาะ
ครับ
พอเลี้ยงชีพได้มันบ่ค่อยมีงานเนี่ยครับ
ก็พอเลี้ยงตัวรอดอยู่ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ เพลงหยังอาจารย์เรียนเพลงหยัง สวัสดีครับอาจารย์เหลี่ยม
สวัสดีครับผม
อัดคลิปขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์เหลี่ยมเป็นไงเนาะบ่ได้ไปนำหลายงานเนาะ
ก็
คิดฮอดเด้ไปกรุงเทพเออสบายดีเนาะ
สบายดีครับ คือเก่าครับ พ้อฝนพ้อหยังแน่ พ้อบรรยากาศ
อุปสรรคเนาะ
อุปสรรคมีฮ้อนมีหนาว มาปนกันไปครับ
ครับ โอ้ แต่ว่าเฮาก็สู้คือเฮานักดนตรีเนาะ
แม่นครับ
หาความ เฮาสิเฮ็ดบุญโดยการสร้างความสุข
แม่น
เอาสิ่งที่เฮามี สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ให้คนอื่นมีความสุขนำ
แม่น
ก็ถือว่าสุดยอดของคนเลยเนี่ย
นักดนตรีเขาเจ้าว่านักดนตรีถูกสาปมาแล้วครับ
เออ ถูกสาปมาให้เล่นมา
แม่นครับ แม่นเลย
ครับ
มันเขาสิให้ปานใดก็ซ่างครับ ต้องเล่นคือเก่าครับ มันทุกข์ปานใดก็ซ่าง
แม่นครับ เล่นเมื่อยล้ากะมีความสุข
แม่นครับ
คือเฮาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ภายใต้ความสุขของเรา กำลังซ้อมเพลงใหม่นะ เพลงหยังนี่
ขึ้นมากับผัว
มื้ออื่น มื้ออื่น ฝากงานให้มื้ออื่น
มื้ออื่นครับ มื้ออื่น งานวัน Happy Birthday ครับ บอสโจ บัตรหน้างานครับ 120 บาท แล้วก็คันผู้ใดมาบ่ได้ครับ บัตรออนไลน์ 129 บาทครับ
พ้อกันมื้ออื่นนะครับ พ้อกันมื้ออื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้เนาะ เพราะเวลามันน้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องยูทูบครูก้องมาแจมคอมโบนะครับ ครับ